ครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มีโอกาสได้มาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องกับน้ำมันเฟืองท้ายของ yamaha filano นะครับ ดูว่าสีมันจะเป็นสีอะไรนะครับ นี่ครับ หลังจากที่ถ่ายออกมานะครับ ก็จะเป็นสีขาวเหมือนกับยางพาราเลยนะครับ นี่ครับ ก็ปริมาณก็มีมากกว่าปกตินะครับ ปกติน้ำมันเฟืองท้ายมันก็จะอยู่ที่ประมาณ 60 ซีซีนะครับ แต่คันนี้ ผมถ่ายออกมาได้อยู่ที่ประมาณ 120 ซีซีนะครับ เอ้ย ประมาณ 1,000 ซีซีนะครับ ขออภัยครับ นี่ครับ คันนี้นะครับ หลังจากที่ได้สอบถามลูกค้านะครับ ก็รถคันนี้ก็ได้มีการไปลุยน้ำท่วมมานะครับ ก็ระดับน้ำก็อยู่ที่ประมาณจมเครื่องนะครับ จมฝาแคร้งสายพานนะครับ ก็ระดับน้ำสูงอยู่พอสมควรครับ แต่ปลายท่อยังไม่จมนะครับ อยู่ระดับที่ลิบหลีใกล้จะจมปลายท่อนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับทุกท่านนะครับที่ได้มีการขับรถลุยน้ำท่วมมานะครับ ในระดับน้ำที่สูงพอสมควรนะครับ ก็หมั่นตรวจเช็คน้ำมันเครื่องของท่านด้วยนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ครับ สวัสดีครับ